ครับสวัสดีมัอนี้เขาสิพาไปเข้าทำมัอนี้ครับโอ้ทุกคนเนี่ยเนี่ยไอ้หนอวิ่งจะเรียนพิเรนยาวเลเดี๋ยวเรียนเราทุกอย่างมาจับไทยเป็นเวรดี๋เลยสีไหเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะขึ้นเข้าประตูเนาะ ในตีมน,นะมันขึ้นทางใดทา่กาวทักทายสบายดีสบายดีพี่นอกบองกายเบริรสุขสุขคนหลัยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซองบาแหงบานปลาเดินปลาเดินเข้าเนาะมอนี่กัจะพาทุกคนไปสำรวจธรรมเนาะจะเป็นครั้งแรกเนาะในสองขาพเจ้าเนาะสิได้ไปพาทุกคนไปสำรวจธรรมเนาะเพราะว่าเขตนี้ก็เป็นเขตที่คนจีน มาสัมปทานคุณคนบอกทำเนาะก็นี่กับไอ้น้องคนมาแถวหมู่บ้านเนาะก็มานำการหกเจ็ดคนค่ะก็ไปสำรวจทำนำกันเนาะทุกคนไปเบิ่งนนำกันเนาะเราทำม,มันจะสวยงามสันได้ตัวจะมียังเด้อยู่ในถ้ำเนาะไปไปเบิ่งนนำการ วัสดีเมื้อนี้เฮาสิพาไปเข้าถ้ำมื้อนี้เฮากะพาไอ้น้องเฮาจะออกไปสำรวจถ้ำเด้อทุกคนมื้อนี้เฮาสิไปลุ้นนํากันเนาะเฮาก็อุปกรณ์บ่หลายเนาะไปแก้โม่ไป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 ทุกคนเดี๋ยวให้ทีมงานไปก่อนเนาะเฮาสิไปสำรวจถ้ำเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิได้หยังมาเนาะบางเทื่อสิเจอของมีราคาสูงก็บ่ฮู้เนาะเขาก็ต้องไปลุ้นนํากันเนาะ จะเไอ้คงจะตึบตึบน้อยนึงเนาะระวังทาบด้วไอ้น้องเฮาขงหาจิไปเนะสำรวจทำครั้งแรกในชีวิตไปไปไป้องกันหนะไปไปไปไอ้โดไอ้โด โอ้มาๆๆวันนี้มานำกันแปดคนเจ็ดคนแปดคนเียเนาะบ่บลายไประวังระมัดระวังเนาะเส้นทางก็จะเป็นเหี่ยวเป็นแกงมัดโอ้มีทำลายเาะลายฝั่งนี้จะมีทำประมาณสามสี่บ่อเนาะแต่วเราปรยักจื่อทางก่อนได้ โอ้เป็นแกงเป็นแกงลงมาเนาะเด๋ยนนี้กา1สิบสองโมงทุกคนยังมีหมอกเต็มหมอกหมอกหมอกบรรยากาศเย็นเดอ้ออยู่ทางภูเนาะนรรยาก็ออกมาสำรวจบรรยากาศไปพิสูจน์ด้วยตัวเองว่ามันอากาศดีสำใดตเนาะ ไปไป,ไปไปไปทุกคนไปไปขอบ,บริษัทฝากนี้กับแม่เนาะบริษัทที่เขาคนบคทำทุกคนนี่ก็ไก่จะหอดทำแล้วเนาะไปไปไปทำสำรวจทำเนาะไก่จะหอดแล้วโอ้โหอันตรายเนาะทุกคนเป็นแกงเป็นยังเนาะ เอ้ยน้องเอ้ยไป,ไปทมงานไปก่อนมดสงสัยเหรอกลสีเทงิทงกลสีหอดแล้วต้องไประมัดระวงังทุกคนเนาะระมัดระวงังหนึ่งกัน อาเรมืวอจอะเดีโอเคเด้ทุกคนนี่นอกปากทำอยู่นี่เองน,นี่ปากาาทำต้องเข้าไปสำรวจบ,บึงบว่ามันจะมีอย่างบ,อบออ่อาสิเจอย่างเห็นอย่า อนนาทำเนาะเสนไปแมนลอยอ่าโอ้ยกายเือบเอส้นทางก็ค่อนข้างยากเลยเกือบก็ เอาเกือบไปเตะมาเนาะเกือบไตะมาเนาะเฮ้ทำเนาะทุกคนนี่ปากทำเฮ้ยพวกติ้นเลียนอะแกันี่นี่นี่ปากทำอยู่ที่นี่โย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 ทีมงานเอามาหอดแล้วเนาะกะใส่เวลาลงมากะสิปลายนาทีเนาะแต่ทางรถมากะบริไกลลายไปเลย ทางมันยักสั้นเลยนึงทางสั้นเนาะมีบึงรปากทำไปติดตามดูกันเริ่มแล้วลอ๋อเฮ้ยเต็มเต็มเต็มทีมงานนะช่วยมึนมึนตาหน่อยเพื่อไงเพื่อมืออ่า

ข้ามงูบักใหญ่เนาะทุกคนาซิกาเข่าอยู่นอยยังคอยเด็กน้อยเข้าก่อนเนาะตาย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 ขุดติดนะตู้หางจับจุ่มร้อนร้อนเฮ้ยอะไรบุตรตายยาเนาะทุกคนข้ามงูเนาะอยู่ในขุนขามงูเนาะทุกคนบูดำดำเนาะทำเนี่ยทำรวจทำครั้งแรกทุกคนไปโอ้ทุกคน

นี่มันน่าสูงอ่ะงนี่ทมน่าสู้งตจะนายเลยทกยั่นาเฮ้ยยาเรรีี่กมขากันแล้เนาะอย่าเอาไนำกันทุกคนเชียร์เชียร์ล่วเรยักอะมาสิเตือนดิเตืเอ็สิ้้าหโ้้ว้อ้ล้อออ้โอ นี่ไอ้น้อเขาก็กำลังลงเส้นทางอันตรายเกินตึงเยอะเลยเยอะจูเดียท่าโอ้ยเน้อสะจิกัดจโอ้ทุกคนเนี่ยไอ้นอเนี่ผูนึงก็ลงมาลุมเน O tiên nan ninh nan nắp bài oi lâu. Doe Tìm thầm thầm Lực nạt, chú con. <laughs> oh, thầm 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 อันเดียวซบอ่ะเลยเอวเหรอทั้บูซูงซงขวดทุกคนประมาณ3เมตรเนาะคนหนึ่งยังหยุดดังันเนาะ สมบัตเด็นทางสมบัติทาครั้งแรกไปลุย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 โอ้สีขาวใดวะใจจับเอเขาวใดวะขึ้นหน่อยแทะส้นไอบุตหลักมุ่น เอาตรงไปเนานะอทุกคนบนเข้าได้อ่วะเยอะเลยอะไเยอะเลยโอ้อเบวชบๆของเพชรพลอยนะเนาะเยอะมาบเลยทุกคนอ๋อสวยงามเนาะ

ระมัดระวังด้อทุกคนยานี้อากาศเลยไอ้เปรี้ยวก็เือ่น้ำเกลือไหงน้ำเกลือไอ้ลเกี่ยันจันนรอโอทันเล็กสุดดี๋ยวสัญญาเลยจ้เล็กเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตย โอ้เส้นขางแมนอง่ายเนาะคนเยอะเท่าไหกูเลยโอ

เดี๋ยว่ด้สยรสุดอีกขันามาจะลบไปทางลุมอีกจะมีสั้นลุมอีกไปกกูกโอ้ยวันนี้ก็แคบอีกไปทางแคบเลยหาเมานไม่อ

Vai. Thầm. Lực lập. นจนภัิดเเียไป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 ทุกคเลยู็ูือกํลังสออเส้นทาง ว่ามันเป็นเดอเอมันลแล้วมันอไรเลนเต๋อเดีวลกใหด่กุลาบใหญสุดเดสุดทางนี่เอาก็สุดแล้วเนาะนเทำสํ่รวจทางนี้สุดเนะเดียเราที่เนี่ยไปยังน่อจเาจะต้องไป่อทางฝั่งนั้นนะะยังมีบอลไปวะ

การสำรำวจธรรมะของสุดนะรภูษีได้กลับเมื่อทางเกา่าดูความลึกความกว,าว้างหนะ่อยวาเนาะบอลแคบกับนพี่นะสำรำวจธรรมะนี้ก็อันตรายได้ทุกคนบุ้ไหมโมเมนต์ของง่ายเนาะขึ้นลงนะนเนาะเเพื่อนสรางตื่นได้เจียอแล้ควค

จะไปคู่ที่สองอาจะไปทางสายนี้เนาะทางนี้คักเนาะมองข้างบนนั่นนู่นุ้งตืัวเดียวไหนกุ้งจังเหรอเฮ้ยเฮ้ยพี่อ๋ปะไปสำรวจไปคนทางหนึ่งเส้นทางอีกยืนเกากรง้ tham bo mi Sư thoe de samrot tham ip le su rồi, Quang rồi. À. <laughs>

นอกบ่เป็นโฟกล ทางมามมสุดทางนะกลับเขนทุกคนผมมีทางแล้วไป บังหินนี <t <t ah. uh> ่เนาะจะมีโนโน้คุ้มคุ้มเนาะบังหินนี่อยากแปลกเนาะคือวัด GPS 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 bài đơn thang tỏ tụ khuẩn lưỡi lưỡi nhạc, sạp nhẹc mà nè hầu chỉ tông khuyên bài thông nữa ừ nhìn nữa được kì yeah, yeah. cặp là nó าอย่น <mile> ี่เดินหายใจไปเรเออยๆยืดกูจะกี่เออยืดไปไปเดินเดินง้งหลังการโคตรใหญ่นะทุกคนแกเยื่ใหญ่ไพศาลยืะไปจะ

ตอนสอกทำเาออกบอเลเกินห้วปิตยานเหลือเกินตอนออกทำเาก็จะมีดอกไม้สวยงามนะนี่นะตอนนัดทำปากทำไว้อยู่นี้เนาะเยว บรรยากาหนึ่งโมงสองโมงเนาะแต่ว่ายังมีหมอกเนาะทางลนะมเนาะบรรยากาศแถวนี้ก็ดีเนาะหนาวเนาะทุกคนหนาว,นะวเอาสำรวจทำมือนี้กัมาหอดนี้กัสิได้จบคลิปมาเพียงเท่านี้เนาะทุกคนให้ทุกคนไปติดตามผลงานของข้าพเจานะ้าเนาะสิได้ถ่ายคลิปให้ลงเนาะเพราะว่า ก็มีเวียกเลยเนาะเก็บเกี่ยวเข้าสวยครบขัวเนาะก็เลยบได้ลงคลิปเนาะ